พามาชิม buffet มื้อกลางวันสุดคุ้มคนละ สี่ร้อยหกสิบเก้า net ร้านสวยสุดชิลวิว rooftop ที่ร้าน hydeandseek ชั้น เก้า สีลมเอจเราจองผ่าน hungryhub มาได้ม็อกเทล soft drink หรือชากาแฟคนละ หนึ่ง แก้วด้วย เมนูหลากหลายจัดจานมาสวยงาม มากันครบทุกหมวดหมู่ ขนมปังซุปสลัดพาสต้า ของกินเล่นสเต็กขนมหวาน อันนี้ชอบมากแนะนำกุ้งทอดพริกเกลือ ทอดมากรอบยันหัวกินได้ทั้งตัว ซอสอร่อยมากจานนี้เป็น chicken lollipop เข้าปากแล้วรูดปื๊ดแบบนี้ พิซซ่าก็มาแป้งบางกรอบกรุบหน้าชีสเยิ้มๆ พาสต้าก็มีสั่งเป็นคาโบนาร่าไป จานหลักสั่งเป็นสเต็ก sea bass ซอส lobster แล้วก็สเต็กอกไก่มัสตาร์ดซอส สั่งทุกอย่างได้ไม่อั้นนั่งกินได้ยาวๆ สอง ชั่วโมง lunch buffet วันธรรมดาคนละ สี่ร้อยหกสิบเก้า net วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์คนละ ห้าร้อยยี่สิบเก้า net มีเมนู add-on ให้สั่งเพิ่มด้วย เราสั่งเพิ่มเป็นสเต็กพิคันยากับ scallop truffle risotto ไป อาหารอร่อยทุกอย่างจัดจานมาหน้าตาสวยงาม พนักงานน่ารักบริการดีวิวเลิศมากๆ บอกเลยว่าคุ้มมากจริงๆ ใน buffet รวมไอติมแล้วด้วย เครื่องดื่มสามารถเลือกชากาแฟมากินตอนจบก็ได้ อร่อยฟินครบจบทั้งคาวหวานอย่างแท้จริง ใครอยากลองตามมาจองกันได้เลย จองง่ายๆผ่านเว็บไซต์ hungryhub เลือกร้านเลือกสาขา ระบุจำนวนคนเลือกวันเวลา ใส่รายละเอียดแล้วก็กดจองได้เลย รีบกด save กดแชร์ให้เพื่อนโดยด่วน แล้วตามมาฟินกันได้ที่ร้าน hydeandseek